ก็ตอนนี้นะผมเพลงผมก็มีคนขอมาเยอะค่อนข้างเยอะนะ ผมจะให้ฟังสักท่อนหนึ่งก็แล้วกันทุกคนนะผมนะเป็นเพลงที่ผมกำลังจะปล่อยฮ่า แล้วเราฟังกันละกัน ไอ เอยอ MARKERz สีอ่าฮะ MARKERz สีเย็ดหีเย็ดหีเย็ดหีอ่าฮะเย่แต่ MARKERz สีชอบเย็ดหีอ่ะ เย็ดหีเย็ดหีอ่ะ เย็ดหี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 
ใครนะครับผมที่กำลังมองหาเสื้อใส่หล่อๆโกโก้และเท่โชสาน่ะหล่อเท่นะฮะ <laughs> ก็ให้ add เฟซมาที่เฟซมาร์กอดิเลยทุกคนนะครับผมนะ add มาแล้วก็อย่าลืมพิมพ์คำว่าพี่มาร์คครับผมอยากซื้อเสื้อด้วยเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบแล้วก็เดี๋ยวจะส่งรูปหำให้ดูทุกคนนะผมนะโอเคไปละทุกคนกดติดตามด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยทุกคนนะจุ๊บๆเพื่อเธอ
วันนี้ผมเวียด ปักไม้ยักษ์ ไป ปึ๊บใส่เกือบลุยเบตองดูครับ <laughs> ลุยเบตอง ไม่ อื ยี เฮีย ยี ก็โอเคผมสวัสดีทุกคนกันเลยนะครับผมอยู่ผม MARKERz ซีทุกคนครับผมนะจะรันดูดิเมื่อวานเพิ่งเอาไปโคตรแม่งที่ตมเต็มเลยโอเคในวันนี้เราก็จะไปถ่าย MV ทุกคนครับ แบบพี่เขาเป็นแรปเปอร์ไงทุกคนเข้าใจปะแรปเปอร์ผมก็เดี๋ยวจะไปถ่าย MV ให้พี่เขา ก็ไม่รู้ทำไมต้องเป็น MARKERz ซี ทุกงานเลยนะเนี่ยผมก็ จะไปถ่ายให้นะเพราะมันพี่เขาไม่มีคนถ่ายให้ไงก็เดี๋ยวไปถ่ายให้ก็แล้วกันนะ ก็ส่วนใครอยากติดตามพี่เขาก็หาเอาแล้วกันนะ <laughs> โอเคเอาผมไม่ถ่ายคลิปขับรถมานานแล้วก็ผมที่ผมไปส่วนใหญ่จะเป็นคลิปแต่งรถบักบูนะคืออันนี้ก็แต่งเสร็จแล้วทุกคนนะผมนะก็เดี๋ยวจะหาอะไรมาเพิ่มก็จะเป็นพวกโรลทรงลอสซี่อะไรเงี้ย หาอะไรมาเพิ่ม ตอนแรกก็จะเอาเงินที่ว่าจะไปซื้อปั๊มมาซื้อลอสซี่ก่อนแต่ว่ามันพังก่อนทุกคนครับผมก็เลยต้องเอาเงินนั้นไปซื้อปั๊มก่อนทุกคนนะผมนะแล้วส่วนโลเนี่ยผมก็เลยแบบถ้าสปอนเซอร์ใครอยากเข้าสปอนเซอร์ก็ได้นะ add ไลน์มาร์กอดีมาเลยทุกคนนะผมนะ ตอนนี้นะผมเวลาประมาณ 4:40 กว่าแล้วนะก็เดี๋ยวจะไปหนองกุ้งเนี่ยผมยาวไปหนองกุ้งเลยทุกคนนะผมแต่ว่าไม่ได้ถ่ายแบบทุกคนดิทุกคนดูฟ้าดิฝนเพิ่งตกอะ แล้วฟ้าไม่ค่อยสวยทุกคนนะผมไม่รู้จะได้ป่ะนะ ก็เดี๋ยวไปพี่เขาก่อนละกัน ทุกคนน้ำมันจะหมดทุกคนน้ำมันจะหมดว่ะทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันดีไหมนะ ผมว่าผมไม่ต้องเติมละกันทุกคนครับผมนะผมไว้ใจรถผมไง บักบูทำให้ผิดหวังอยู่แล้วบักบูอ่ะไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว น้ำมันแค่นี้นะครับทุกคนครับผมสามารถไปกับขอนแก่นได้เลยนะ เดี๋ยวไปกับน้องกูให้ดูกันละกัน โอ้โห มาแรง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  ผมไม่กล้าขับแรงนะ กลัวล้มนะ วาย ไปดูผมละผมจะขับน้ำมันที่ไม่เติมทุกคนผมจะไม่เติมน้ำมันเลยไปหนองกรุงอ่ะประมาณระยะทางประมาณ10 กว่ากิโลทุกคน ถ้าไม่ถึงก็จูงอ่ะโอเคปะจูงของแท้เลยนะผมพูดตรงๆเลย เฮ้ย โอเคครับปั๊มอยู่ข้างหน้านี้จะไม่เติมนะเราจะเลี้ยวไปเลยทุกคน ไม่เติมอยู่แล้วผมว่าผมเป็นคนจริงอะ น้ำมันเท่านี้ก็ไปกลับได้อะถ้าไม่ได้ก็จูงเอาแค่นั้นแหละทุกคนชิวๆอะครับ ฮึบจะไปฮึบจะไปห้ามจะไปเหตุโอเค โอ้ไอ้เหี้ย ผมชอบแล้วเวลาขับรถแล้วมันแบบชอบเวลาขับรถอะ ไอ้ผมว่าปีนี้ผมจะเก็บเงินออกซื้อ PCX อยู่ทุกคนนะผมนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าคือเงินอะผมว่าผมเก็บถ้าผมเก็บจริงผมก็เก็บได้นะแต่ว่าคือผมใช้จ่ายรายแนวทุกคนด้วยว่าสมมติผมซื้อได้ผมก็จะซื้อทุกคนนะผม PCX เอาว่าคันหล่อๆเลยหล่อๆเท่ๆโชว์สาวอะไรเงี้ย <laughs> ก็ตอนนี้ผมเพลงผมก็มีคนขอมาเยอะค่อนข้างเยอะนะ ผมจะให้ฟังสักท่อนหนึ่งก็แล้วกันทุกคนนะผมนะเป็นเพลงที่ผมกำลังจะปล่อย แล้วเราฟังกันละกัน ไอ ไอยอ MARKERz สีอ่าฮะ MARKERz สีเย็ดหีเย็ดหีเย็ดหีอ่าฮะเย่แล้ว MARKERz สีชอบเย็ดหีอ่ะ เย็ดหีเย็ดหีอ่ะ เย็ดหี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 ก็คือผมนัดรวมตัวกันที่บ้านพี่ฟาโรห์ของเราพี่ฟาโรห์ก็คือแรปเปอร์ที่ผมจะไปถ่ายคลิปให้ทุกคนวันนี้ใช่ไหมจะเพื่อนจะแบบเป็นแรปเปอร์ในการเต้นอ่ะวงการเต้นรถแห่อะไรเงี้ยผมก็จะไปถ่ายให้ฮะ โก้ปะก็เท่อยู่นะผมถ่ายกล้องถ่ายในอันเดียวตัวเดียวแล้วตอนนี้ก็ถ่ายแข่งกับฝนไม่รู้ฝนตกหรือเปล่าถ้าฝนตกแล้วครับโคตรเท่ถ่ายกลางฝนน่ะไอ้เหี้ยแม่งโคตรโก้โคตรหลุดโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรจะ แม่งเลยว่ะไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรวะโคตรแม่งแล้วเราปัญญาอ่อนชิบหายเลย โอเค ตอนนี้หลังเนี้ยก็เปิดเทอมแล้วนะผมนะแล้วก็หลังอะไรก็ปิดเทอมอีกเหมือนกันนะคือมันมีปัญหาโควิดรอบ2เข้ามาไงทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นถึงไหนทุกคนครับผมก็ไม่ได้เห็นข่าวมาสักพักกันนะโควิด2เนี่ยตอนแรกมันอยู่ระบาดที่ระยองนี่มันทุกคนระยองแล้วก็กรุงเทพใช่ไหมครับผมก็เห็นข่าวช่วงแรกอยู่แต่ว่าหลังๆมาผมไม่ค่อยได้ดูไง เพื่อนผมนะครับผมที่เรียนอยู่ระยองก็โดนปิดโรงเรียนเหมือนกันนะเพื่อนผมอยู่ระยองเพราะว่าโควิดไงเขากันไว้ปิดตอนนี้ก็ใกล้เปิดแล้วมั้ง โอ้โห ก็เหนื่อยแล้วนะผมบรรยากาศเขียวๆอย่างเงี้ยโคตรสวยผมว่านะ หญ้าเขียวๆเขาเรียกว่าข้าวใช่ไหมเนี่ยไม่นั่นนะวะซีเมนต์ละ เขาเขียวๆเนาะ เขียวผู้ขี่นี่ไหม <laughs> ผมชอบนะมันเย็นดีไงแล้วเวลาแบบ เจอปลาฉลามขึ้นมาแบบเล่นน้ำบนบกอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะเท่นะฉลาม จระเข้อะไรเงี้ย ใครนะครับผมที่อยากสั่งเสื้อทุกคนนะผมนะคือแบบคนถามผมโคตรเยอะทุกคนแบบพี่ครับสั่งเสื้อได้ที่ไหนครับพี่ผมก็จะบอกว่าสั่งเสื้อนะครับผมได้ที่ Facebook ผมเลยทุกคนนะผมนะเขียนไปตรงค้นหาคำว่ามาร์คอดิก็เจอทุกคนนะผมนะแล้วก็ทักแชทเข้ามาบอกว่าพี่มาร์คครับผมอยากซื้อเสื้อครับพี่ นั่นแหละก็ทักเข้ามาได้ทุกคนครับแล้วก็มาซื้อเสื้อผมขายตัวละ350 บาทนะทุกคนนะ350 บาททุกคนนะผมนะค่าจะส่งอีก50 บาทก็เป็น400ทุกคนนะผมทักเข้ามาซื้อได้ทุกคนครับ ไปแล้วทุกคนครับไปแล้วทุกคนครับ ทันปะวะทันปะวะไปดูทุกคนไปดูครับไปดูทุกคนครับไปแล้ว เฮ้ยไปเหรอวะ ไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลย ไปโคตรเร็วทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมขับประมาณเท่าไหร่วะเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เฮ้ยไปเร็วจัดเลยพี่เขาอ่ะ โอเคขอเลี้ยวซ้ายแล้วกันทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้วทุกคนนะจะถึงแล้วทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านแรปเปอร์แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาพี่แกแล้วพี่แกพาไปถ่าย MV แล้วกันนะ คือเลือกสถานที่แล้วตอนแรกที่นี้ผมจะทำร่วมกับพี่แกตอนแรกอ่ะคือตอนนั้นผมก็ทำร่วมกันที่นี่ผมก็ขี้เกียจไงทุกคนผมไม่อยากเอาหัวโปกผมมันออก YouTube ไงใช่ปะ <laughs> ก็เลยให้พี่แกทำคนเดียวทุกคนครับก็ผมก็แค่เดี๋ยวผมจะมาช่วยนะ เอาละตอนนี้ก็ถึงแล้วทุกคนนะโอเคก็เดี๋ยวจะตัดมากล้องใหญ่ทุกคนจะไปดูว่าห้องแรปเปอร์จะมีแบบคาดไว้เงี้ยหรือเปล่าแต่ไม่รู้แรปเปอร์อยู่ในบ้านหรือเปล่าตอนนี้ทุกคน เฮ้ยทุกคนแรปเปอร์อยู่ทุกคนแรปเปอร์อยู่ โอเคครับเอาเฮ้ย โอ้แรปเปอร์แม่งมารอเฉย โอ้ทุกคนตอนนี้แม่งผมว่าจะไปถ่ายว่ะมันไม่ได้ไปถ่ายเลยเรือไปถ่ายกันละกันทุกคน ไปเลยทุกคนครับ ไอ อาจจะเลิน <laughs> เฮ้ยมันเสื้อไม่ที่เลยวะพี่ไม่ถุงเท้า อ๋อใส่ถุงเท้าอยู่แล้วยิบขี้อะไรวะเนี่ย สตีลอง เรียบร้อยครับ แต่งตัวพี่อะไรเนี่ยพี่อะไรยังไข่ยัง เอายังครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
2 hours later.
โอเคว่าผมนะผมขับมาเมื่อกี้ขับมากำลังจะกลับบ้านแรปเปอร์ทุกคนน้ำมันหมดครับทุกคนครับเดี๋ยวให้สตาร์ทดูเนี่ย มาดิพี่ผมต้องยันนู่นครับเดี๋ยวยันไปบ้านแรปเปอร์ก่อนเติมน้ำมันก่อน ไปแล้วทุกคนสุดท้ายน้ำมันหมดทุกคนเลยเย้ย รถมาชิมไม่โก้เลยว่ะเฮ้ย ไปพี่พูดเยอะเฮ้ย น้ำมันเหลี่ยมน้ำมันไม่หมดก่อน เฮ้ย ปิดไฟแล้วกันนะ เนี่ยเดี๋ยวจะยันไปปั๊มปอตอยันไปปั๊มปอตอเติมน้ำมัน ไป อาเจนพี่ ไปก่อนตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าบ้านและเปิดกันละกันเติมน้ำมันหน้าบ้านเลยทุกคน <laughs> ไม่ถึงไหวเหี้ยเรียกว่าอะไรจะถึงไหมดูก่อน อันยัง รอ ถึงเดี๋ยวเขาจะผมไม่แม่ขาคุณทุกคนดูดิ <laughs> ถึง เอื้อ ไม่ถึงไหวเหี้ย เฮ้ยรถมา ไปแล้วทุกคน ว้าว มีกล้วยวะ มีกล้วยอยู่ น้ำมันนะครับ นี่ครับผมเติมน้ำมันเองทุกคน ชิวๆครับ นี่ครับค่อยๆลิ้นด้วยนะเดี๋ยวมันจะหกใส่เฟรมผมคลิปล่าผม
หกใส่วันเฟรม
ใช่พี่
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่รับฟัง ไม่ทิ้งกันไปไหน And really thanks so much Love you everybody จากใจ MARKERZ ที่มีให้ทุกคน